เอ
อายุลงอีกเปล่าเตะต้องสู้นะ
เปลี่ยนเขาโอ๊ตมาพักบ้าง เดี๋ยวเตะแรงๆไอ้นี่เปลี่ยนเขาโอ๊ต นี่ออกขวามา
หมายเลข17บอกว่าหนูขอดูที่ไปไกลแค่ไหนปั้งโอ้โหนี่ไงดูป๊อปคอร์นย้อนออกมา ยังอยู่ที่ป๊อปคอร์นลูกนี้ป๊อปคอร์นดึงเข้าในคืนไหมเข้าโอ๊ตเข้าโอ๊ตมองแล้วครับลูกนี้จะส่งไปคู่ขาเจ้าโชคแต่ว่าไม่ถึงครับ วางไปคือหลังไอ้ซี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 จับบอลห่างแล้วตรงนี้โอ้โหยังแกร่งอยู่ยังมาชนไว้ได้ตรงนี้
เสียวดิ
ออกไปด้านหมายเลข4หมายเลข4หนีไปซีซีตามไปตรงนี้โอ้โหนี่ครับโอ้โหเมื่อบอลเสียแล้วนี่ครับเราต้องตามให้สุดนะครับ
ก่อนช่วยกลางก่อน
บอลเสียเราต้องเอาคืนมาให้ได้
การเล่นนะ
ลูกนี้อยู่ที่ ยังเคลียร์ออกมาได้อยู่ เป็นลูกทุ่มของทีมสารศาสตร์เอ
ถอยไปดิอังเปา
เปาอย่าเข้ามาไหม
อังเปาขึ้นมาหน่อย
ทุ่มนะครับทุ่มไปข้างหน้าหมายเลข4บังบอลอยู่ลูกนี้ เอาพามาได้ลูกนี้ เอาละครับซีซีเคลียร์มา อยู่ที่อ่างเปาอ่างเปาพาบอลหนีมาได้ไหมมาได้ครับลูกนี้อยู่ที่ป๊อปคอร์น เอาละครับหลุดเดียวมาแล้ว4-2วางมาลูกนี้เร็วเจ้าโชคเจ้าโชคโอ้โหลูกนี้ประตูเกาหัวเลยครับประตูบอกว่ามาอย่างนี้ มาอย่างนี้หนูก็เอาไม่ไหวเลยครับโอ้โห เอาละครับเจ้าโชค